สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel กันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Garry's Mod กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีน้องๆหลายคนนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้จับเจ้าตัว scp หกแปดสอง มาสู้นะครับ ทีนี้พี่สมบอยหนักใจมากเลยเพราะว่าเจ้า scp หกแปดสอง เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะครับ แข็งแกร่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันคือเจ้า scp หกแปดสอง เนี่ยนะฮะ มันเป็นตัวที่โจมตีได้รุนแรงมาก คือเรียกง่ายว่ากัดทีเดียวตายว่างั้นเถอะเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูนะ anxious dog ไปครับ anxious dog แอบโจมตีจากทางด้านหลังนะครับ ไปสะกิดตูดของทางด้าน scp หกแปดสอง งับ ทีเดียวสิ้นซาก อ่า ลองดูตัวอื่นบ้าง อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไร big charlie ไปสู้เขา อ้าว ไม่สู้นะ เดินเล่น เฮ้ย ตัวนี้แข็งแกร่งอยู่นี่ว่า อึดอยู่เว้ยเออแต่ว่าไม่สู้เขาครับ อ้าว โดนจนได้นะฮะ สุดท้าย big charlie ก็โดนจนได้ ไม่ยอมสู้ หรือไม่ว่าจะเป็น Breaking News พี่เบิ้มอย่าง Breaking News นะครับ ไปแล้ว scp หกแปดสอง ไปแล้ว จัดการ งับ เห็นไหมฮะ งับเดียวเรียบร้อยนะฮะ อ่าลองตัวอื่นกันอีก หนอนสะพาน หนอนสะพานโดนงับเฉียวๆอ่ะสองทียังไม่ตาย หนอนสะพานนี่วิ่งหนีอย่างเดียว สามทีตาย โหดมาก cartoon cat สู้ได้ไหม Cartoon Cat แอบไปโจมตีด้านหลังแอบมาด้านหน้าก็ตายอยู่ดีเห็นไหมฮะ คือไม่ว่าจะเอาตัวอะไรมาสู้เนี่ย มันสู้ scp หกแปดสอง แทบจะไม่ได้เลย เด สิบเจ็ด โห เด สิบเจ็ด ตัวใหญ่มาก หายเหมือนกัน ทีเดียวหาย อ่า นี่น่าจะเป็นลูกของเจ้าตัว Breaking News แอบหลงลงไป ไหนอีกดี หาลูกโป่ง เฮดไลท์ หนอน หนอนดำ โฮแมน ตัวนี้ก็น่าสนใจ อ้าว ไปสู้กันเองแล้ว อ้าว แยกก่อน โฮแมน เอาไปงั้นไป โฮแมน โฮแมนนี่เจ๋งอย่างคือว่าโฮแมนมันก็ไม่ตายง่ายๆนะ มันมันจะแบบ เนี่ย เวลามันเหมือนมันจะตายแล้วมันจะลงไปนั่งคารวะอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ตาย ลองฮอส peeping tom ไซเรนเฮด ซาลายซีนีมา งับ ม้าปากเข็มหรือว่าสตรีทฮอส แองเจิล แองเจิลไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมแองเจิลหายไปอย่างรวดเร็วมาถึงโดน scp งับไปแล้ว ดูท่าจะมีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวอ่ะที่พอสู้ได้แล้วก็ไม่ตายแต่ว่ามันก็มันก็ได้แค่แบบไม่ตาย แต่ว่ามันก็ปราบเจ้าตัว scp หกแปดสอง ไม่ได้ อ้าวนี่วิ่งไปไหน บัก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  เรียกได้ว่าไม่มีตัวไหนสามารถสู้เจ้า scp หกแปดสอง ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดลองกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่ามันโดนลุมเนี่ยมันจะสามารถชนะได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Siren Head สิบแปด ตัวจะสามารถสู้กับเจ้า scp หกแปดสอง ได้หรือเปล่า พร้อมแล้วเริ่มกันเลย อ่าไปแล้วครับ ไซเรนเฮด บุกเข้าไปโจมตีครับ scp หกแปดสอง โอ้โหกัดทีหายไปสองตัวสามตัวนะฮะตอนนี้ก็ยังลุมอยู่นะฮะแล้วเป็นไงบ้างครับเลือดของเจ้าทางด้านเอ่อ scp หกแปดสอง เดี๋ยวเราไปเช็คเลือดกันหน่อยโอ้โหน่าจะเช็คไม่ทันแล้ว งับทีเดียวหายหายหาย เรียกว่าไซเรนเฮดสิบแปดตัวก็ยังสู้ไม่ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Angel ยี่สิบห้าตัวจะสามารถจัดการเจ้า scp หกแปดสอง ได้หรือเปล่าไปเริ่มกันเลย ไปครับตอนนี้ Angel บุกเข้าไปโอ้โหหายทีละสองครับหายทีสามครับ scp หกแปดสอง กัดหายไปอีกแล้วกัดหายไปอีกแล้ว เอายังไงตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่โหเลือดมันลดเหมือนกันนะเลือดมันลดเหมือนกันหายไปลดหายไปครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันเพิ่มเลือดได้ตลอดเวลาอยู่เหมือนกันนะเจ้า scp หกแปดสอง เนี่ยเอาละครับดูท่าจะมีความหวังนะครับเมื่อ Angel ยี่สิบห้าตัวถึงแม้จะแพ้นะแต่ว่าสามารถจัดการเลือดของเจ้า scp หกแปดสอง ไปได้เหลือแค่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆเองเมื่อกี้อ่าทีนี้เดี๋ยวลองเจ้ามังกรไฮดราจาก God of War นะครับเอ้ยแต่มังกรนี่มันก็โกงอยู่เหมือนกันนี่หว่าเลือดมันจะเพิ่มได้ตลอดอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามังกรไฮดราสู้ได้หรือเปล่าพร้อมแล้วลุย งับโอ้โหทีเดียวตายครับ มังกรไฮดรานี่เลือดขนาด หกหมื่น กว่านะ โดน scp หกแปดสอง ทีเดียวตายเลยเรียกว่าแข็งแกร่งจริงๆ scp หกแปดสอง อ่ะเอาไงดีไม่มีใครฆ่ามันได้เลยอ่ะเทพอาเรสเอาดูนะครับท่านเทพอาเรสเจอกับ scp หกแปดสอง ที่ตัวกระจึงหนึ่งเนี่ยใครจะชนะลุย เทพอาเรสเอาอ้าวยังไม่ทันได้ยกขาเลยครับเทพอาเรสโดน scp หกแปดสอง งับไปทีเดียวตายมันโหดมากเนี่ยแสดงว่ามันต้องโดนลุมนะเจ้า scp หกแปดสอง เนี่ยมันต้องโดนลุมอ่ะ Cartoon Cat ลอง Cartoon Cat ดิไม่ได้นับเลยกี่ตัวพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไปครับโอ้โห Cartoon Cat วิ่งเข้ามาลุมครับเฮ้ยโหดอยู่นะ Cartoon Cat โหดอยู่เหมือนกันสังเกตเลือดของ scp หกแปดสอง ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แปดร้อยกว่าแปดร้อยโอ้แต่ดูท่า Cartoon Cat ก็จะแพ้นะครับเรียกได้ว่า Angel ยี่สิบห้าตัวเนี่ยยังเจ๋งกว่า Cartoon Cat ประมาณสามสิบกว่าตัวอีกนะเนี่ยเพราะว่า scp หกแปดสอง เลือดลดไปแค่เหลือยังเหลือตั้งแปดร้อยกว่าสู้เจ้าเอ Angel ยี่สิบห้าตัวไม่ได้อ่าคราวนี้เอาอะไรดี cartoon dog ไหมพร้อมแล้วลุยกันเลย ไปครับ Cartoon Dog กระโดดเข้ามาใส่ scp หกแปดสอง แล้วก็ scp หกแปดสอง ก็ไล่งับไปทีละสิบตัวยี่สิบตัวกันเลยทีเดียวนะอ้าวมีตัวนี้หล่นไปข้างล่างตัวหนึ่งนะฮะ หาเพื่อนไม่เจอ อ้าวเฮ้ยหายว่ะ เฮ้ย เอาเว้ยโอ้โห หายเหมือนกันนะเนี่ยเจอ Cartoon Dog เยอะๆเข้าไป scp หกแปดสอง ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอ้โห อ่ะทีนี้เรามาดูกองทัพ Trevor Henderson นะฮะซึ่งมีทั้งหมดประมาณสิบกว่าตัวได้นะจะสามารถเอาชนะ scp หกแปดสอง ได้หรือเปล่าพร้อมแล้วลุย ไปครับอ่าตอนนี้ครับอ้าวเฮ้ยมีไปตบกันเองก็มีอ่ะแสดงว่าสงสัยเราตั้งฝ่ายไม่ไม่ไม่ดีโอ้โหแต่ scp หกแปดสอง ก็ยังงับโหดอยู่ดีอ่ะ แล้วก็ไปไล่งับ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 หายงับ หาย หายแม่โหดจริงๆนะครับ scp หกแปดสอง Anxious Dog ยี่สิบ ตัวสู้ได้ไหม ไปครับ scp หกแปดสอง วิ่งเข้าไปงับหายครับงับหายครับโอ้ดูเลือดของ scp หกแปดสอง นี่เรียกได้แทบจะลดไปกระจึงเดียวเองนะไม่ตายนะงับงับเพราะว่ามันเพิ่มเลือดได้ตลอดด้วยนะมันจะเพิ่มเลือดทีละสิบได้งับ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 หมดเกลี้ยงอ้าว Costume Man สามสิบ ตัวเนี่ยน่าจะสู้ได้นะเพราะว่า Costume Man มันโจมตีแรงลุย ไปครับ งับอ๋อถ้ามันฆ่าได้มันได้เลือดเพิ่มด้วยนี่ว่าไม่น่ามันโหดโอ้โห ดูเลือดไปพันสี่พันกว่าแล้วเนี่ยแต่ว่าเลือดณปัจจุบันมันเหลือเจ็ดร้อยกว่าหกร้อยกว่าแล้วโอ้โหแต่ Costume Man สามสิบ ตัวก็ยังสู้ไม่ได้นะโอ้โหยิ่งมันฆ่าได้มันยิ่งได้เลือดเพิ่มอีกอะ scp หกแปดสอง นี่มันโกงจริงเลยอ่ะ Siren Head สามสิบ ตัวเจอกับ scp หกแปดสอง ตัวเดียวเป็นไงครับไปดู ป้างไปแล้วครับโอ้ Siren Head นี่แทบจะไม่ได้ทันโจมตีเลยอ่ะมันโจมตีช้าเลือด scp หกแปดสอง ก็ลดไปแค่นิดเดียวเอง Siren Head สามสิบ ตัวเนี่ยก็ยังไม่สามารถปราบเจ้า scp หกแปดสอง ได้นะครับโอ้ตอนนี้มันกินมันกินจนเลือดมันขึ้นไปเป็น สองพัน กว่าแล้วเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งั้นเมื่อกี้นะมันมีตัวที่ปราบได้อยู่ตัวเดียวใช่ไหมก็คือ Cartoon Dog ดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ Cartoon Dog กี่ตัวถึงจะสู้ได้นะครับเอาครับตอนนี้ Cartoon Dog ห้าสิบ ตัวนะครับจะสามารถกำจัด scp หกแปดสอง ได้หรือเปล่านะครับถ้าเราพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ไปครับโอ้ Cartoon Dog กระโดดเข้ามาโอ้โหหายทีเยอะเหมือนกันนะครับแหมกระโดดเข้าไปกัดนะครับอ่าตอนนี้เลือดของ scp หกแปดสอง ก็ลดอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้แต่ว่าเลือดจำนวนเลือดเต็มมันขึ้นไป สองพันหกร้อย แล้ว โอ้โหงับงับเอ้ยทำไมรอบนี้สู้ไม่ได้แต่ว่ามันกินมันกินพวกตัวละครไปเยอะแล้วแล้วเลือดมันก็เลยเพิ่มเยอะขึ้น อ้าว เฮ้ย scp หกแปดสอง ตายอีกแล้วโดน Cartoon Dog ลุมหมัดทีเดียวนะฮะเมื่อกี้เลือดยังเห็นเป็นพันอยู่เลยสงสัยโดนเจ้า Cartoon Dog ลุมพลังหมัดเข้าไปทีเดียวตายแต่ว่าตัวที่น่าจะสู้ได้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพวก Cartoon Dog นะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่า Cartoon Cat จะน้อยหน้า Cartoon Dog หรือเปล่าไป ไปครับโอ้โห scp หกแปดสอง งับงับโอ้โดนลุมอ้าวโดนลุมยังไงไหวไหมโอ้ Cartoon Cat ลุมครับห้าสิบตัวแต่ดูเหมือน Cartoon Cat จะไม่ไหวนะ Cartoon Cat โดนห้าสิบตัวยังสู้ scp หกแปดสอง ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแล้วมันยิ่งกินตัวมันยิ่งใหญ่ด้วยป่ะเนี่ยไอ scp หกแปดสอง อ่ะ ดูดิ กินกินแล้วตัวมันใหญ่ขึ้นด้วยงับงับงับโอ้ Cartoon Cat สู้ไม่ได้นะต้อง Cartoon Dog ต้อง Cartoon Dog ตัวเดียวเท่านั้นเลยอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวลอง Angel นะครับ Angel สามสิบ ตัวเจอกับ scp หกแปดสอง แค่ตัวเดียวพร้อมแล้วลุย ไปครับ scp หกแปดสอง งับหายไปหนึ่งครับ Angel หายไปโอ้โหหายไปสี่หายไปทีละสี่โอ้โหตอนนี้อ้าวยังไงเนี่ยยังไงเลือดก็ลดอยู่เหมือนกันนะ Angel ลุมกระทืบ Angel ลุมกระทืบแต่ scp หกแปดสอง ก็งับทีละโอ้โห งับทีหายไปเยอะเอ้ยเลือดเหมือนจะเหมือนจะเหลือน้อยโอ้โหแต่มันงับทีหายเยอะๆอย่างเงี้ยหายเยอะๆอย่างงี้นี่หายเยอะๆอย่างงี้นี่ Angel สามสิบตัวก็ยังแพ้ scp หกแปดสอง นะครับโอ้โหโหดจริงๆนะฮะเจ้า scp หกแปดสอง เรียกได้ว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมเลยนะเรียกได้ว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่มีใครสู้มันได้เลยไม่มีเลยดีกว่าไม่มีใครสู้ได้ต้องให้ Cartoon Dog ห้าสิบ ตัวเท่านั้นเนี่ยมาลุมถึงจะสามารถจัดการเจ้า scp หกแปดสอง ได้นะเพราะความสามารถพิเศษของมันคือการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็การกินตัวอื่นแล้วเลือดมันก็จะเพิ่มแล้วตัวมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยเรียกว่าโหดจริงๆก็เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็เจ้า scp หกแปดสอง นะครับพี่บอยบอกแล้วว่ามันโหดมากในการที่จะเอามาทำคลิปให้มันสูสีเนี่ยต้องลุมเท่านั้นอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอยากดูอะไรกันอีกนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพี่สมบอยด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ